พี่บุ๋มถ่ายไปออกกลายเป็นอ่ะเหมือนผมต้องมารับอะไรเงี้ยจริงๆคือเป็นการคุยเล่นก็นั่นแหละเออก็ไม่ใช่ผมอยู่แล้วก็เมื่อกี้ที่พูดไงคือ
เออเออเออ
ครับ
วันกัดวันนั้นที่บุกอัดคลิปเป็นไงคะ
ไม่รู้ตัวครับคือจริงๆบรรยากาศในกองนะถ่ายเรื่องสายรุ้ง
เออ
ก็เอาจริงนะคือคิดว่าคุยเล่นกันในกอง
เออ
ก็ดูชุดผมแล้วกันชุดผมใส่เสื้อกล้ามขาสั้นแบบเตรียมเข้าฉากอะไรเงี้ยแล้วพี่บุ๋มเขาก็เป็นคนสนุกสนานเฮฮาอยู่แล้วก็แบบ มันมีข่าวอะไรนะดาราปอ
ดาราปอ
ดาราปอ
เออ
เดี่ยว
คือผมผมก็อ่านอยู่เหมือนกันแต่คือ
ค่ะ
มันไม่ใช่ผมอยู่แล้วแล้วก็เพราะไปเพราะอยู่คอนโดอะไรอะไรซึ่งผมเป็นคนอยู่บ้านนะนะแล้วก็คือชาวเน็ตใช่ไหมก็ที่เขาเดากันนะเขาดูว่าก็ไม่ได้มาทางผมเลยอะไรเงี้ยแต่ พี่บุ๋มถ่ายไปออกกลายเป็นอ่ะเหมือนผมต้องมารับอะไรเงี้ยจริงๆคือเป็นการคุยเล่นกันในกองแล้วก็เท่านั้นครับแล้วก็คือถ้ารู้ว่าผมจะถ่ายจะได้แต่งตัวดีกว่านี้อะไรเงี้ยครับไม่มีอะไร
แล้วมันก็ยังมี อ่าแล้วมันก็ยังมีบอกบอกว่าดาราปออ่าซื้อบริการทางเพศเออเออเออ
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละเออก็ไม่ใช่ผมอยู่แล้วก็เมื่อกี้ที่พูดไงคือ มันไม่ใช่ผมอยู่แล้วเพราะเห็นเห็นอ่านเนื้อข่าวบอกว่าซื้อไปคอนโดเลยซึ่งผมเป็นคนอยู่บ้านไม่มีคอนโดแล้วก็ ไม่คือมันไม่มีประเด็นอะไรเลยครับเป็นแค่การเหมือนผมปอปาไงก็โดนอำในกองแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรที่เป็นมูลความจริงเราคุยเล่นกันนั่นเองยังบ่นที่ผมที่ผมไปถ่ายลงอะไรเนี่ยอายเขานั่นเนี่ยพี่อะไรเงี้ย ไม่มีอะไรมากอืม
ค่ะ ผลงานตอนนี้มีอะไรไงบ้างคะพี่ป้อง
ตอนนี้ก็มีถ่ายสายรุ้งเพิ่งจบไปนะครับก็มีเรื่องจำแลงรักกับกับ น้องเฟิร์นนบนะฮะแล้วก็อีกเรื่องเรื่องใครเคยดูลองไปดูใน Netflix ก็ได้มีเรื่อง วี ไอ พี ที่เป็นของเกาหลีนะครับแล้วเราก็ร่วมทุนทาง เอส บี เอส กับช่องวันจะมาทำเป็นเวอร์ชันไทยกันฮะก็เดี๋ยวผมจะเล่นกับปุ๊กลุกครับ
เรียกว่าช่วงนี้งานรุมเลยไหมคะพี่ก้องเจ็ดวันติดไหม
เออก็มันจะเป็นช่วง ช่วงนี้ก็จะเจ็ดวันนิดนึงครับซึ่งจริงๆถ้าเกิด เลือกได้ก็เจ็ดวันก็แอบเหนื่อยอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าบทที่มันมาแล้วมันดีหรือแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยเราก็ก็ยอมเหนื่อยเพราะว่ามันมันมันคุ้มค่าอะไรเงี้ยครับ เปล่าก็ถ้าไม่ทำก็นอนมานานในช่วงโควิดใช่ไหมนอนที่นอนจมหมดแล้วใช่ไหมฮะก็คิดถึงบรรยากาศกองถ่ายด้วยผมเป็นคนอยู่กองถ่ายมาเป็นมานานอะไรเงี้ยนะเวลาเข้ากองถ่ายจะรู้สึกอบอุ่น จะรู้สึกสนุกรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านได้เจอเพื่อนเจอฝูงเจอ มันเป็นบรรยากาศที่ คนเราชาวออกกองจะรู้นะว่าเออมันมันสนุกครับ
วันนี้บอกงานอีเวนต์ก็เจอแฟนๆไงบ้างคะ
ก็ดีครับไม่ได้เจออย่างน้องๆอะไรก็นานแล้วเหมือนกันนะครับก็ก็ได้มาเจอกันในสภาพที่หน้ากากไม่ต้องซีเรียสมากใช่ไหมอ่าแล้วก็ใกล้เคียงกับ ช่วงก่อนโควิดใกล้เคียงมากขึ้นเรื่อยๆครับก็หวังว่าจะไม่มีอะไรตุ้มตามเป็นเขาเรียกว่าอะไร อะไรคลัสเตอร์ใหม่อะไรอย่างนี้ที่เราต้องกังวลกันอีกก็หวังว่าจะผ่านไปด้วยดีนะครับ
วันนี้ได้พบปะแฟนคลับพูดคุยอะไรกับแฟนคลับบ้างหรือยังคะพี่ก้องวันนี้
ก็จะแซวกันว่าอ้วนขึ้นพร้อมคืออารมณ์แบบคนไม่เจอกันนานก็จะแซวสารทุกข์สุขดิบกันเท่านั้นเองครับแล้วก็